นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโภพควาติสวากาโตภควตาธโมสันทิฐิโกากาลิโกเอหิปัสสิโกอปนายโก ปัจจัตตเวทิี่ตัโพวินยูฮิเตสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญาติทางจตาริปุลิสยุคานิอัฏฐปุลิสภุคลาเอสะอะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกลนิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ อิติปิโสภควาอารังสัมมาสัมพุทโธวิชาระสัมปโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษานังพุทโภภควาติสวากาโตภควตาธรรมโม สันทิฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกอปัญญิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิตปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาติทังจตาริปุลิสสุคานิอัตถุลิสปุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหูเนโยปาหูเนโยทักขิเนโยอันชลีกาลันโย อนุตรังปุญญเขตตังโลกสาทิอิติปิโสภะคะวาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษานางพุทโธภะคะวาติ สวากาโตพระขะวตาธรมโมสันทิโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนายโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินยูหิตสุปฏิปันโนพระคะวตโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนพระคะวตโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปนโนภะวโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปนโนภะวโตสาวกสังโฆยาทิทังจตาริปุลิสยุคานิอัฏฐปุลิสุปุคลาเอสสะอักวโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักกิเนยโยอันเลีกาลนิโยอนุตรังปุญญเขตตังโลกัสสัตติอิติปิโสภะวาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปโนสุขะโตโลกาวิทู อนุตโรปุริสธรรมมาารถิสัทธาเทวมนุษานังพุทโภควาติสวากาโตภควตาธรมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนญยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิตติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาติทังจตาริปุลิสยุคานิอัตถุลิสปุคลา เอสาพะขาวตโตสาวกสังโฆอาหูเนยโยปาหูเนยโยทักขิเนยโยอันเลีกลันโยอนุตรังคุญยเขตตังโลกัสสัติอิติปิโสภะขาวอารังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปโนสุขโตโลกวิทู อนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษานางพุทโธภควาติสวากาโตพระขวตาธรรมโมสันทิิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญิโกปัจจตังเวทิตโพวินยุหิต สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาทิทังจตาริปุริสยุคานิอัตถุริสปุคลา เอสาภะคาวตโตสวกสังโฆอาหูเนยโยปาหูเนยโยทักขินเนยโยอันชลีกาลนิโยอนุตรังคุญยักเขตตังโลกัสสาติอิติปิโสภะขาวอารังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปโนสุขโตโลกวิทู อนุตโรปุริสธรรมสารถิสัทธเทวมนุษานังพุทโธภควาติสวากาโตภควตาธรรมโมสันทิิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัยิโกปจัตตังเวทิตโพวินยุหิต สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาติทังจัตตาริปุลิสยุคานิอัตถุลิสปุคลา เอสาขคาวตโตสาวกสังโฆอาหูเนยโยปาหูเนยโยทักขิเนยโยอันชลีกลันโยอนุตรังคุญยเขตตังโลกัสสาติ